ครับมื่อนี้ผมพามาเลาะเบิ่งปัญหาของชาวบ้าน พี่น้องชาวแสมดำที่เพิ่นเฮ็ดนากุ้งกันครับ นากุ้งที่เพิ่นเฮ็ดมันเป็นบ่อที่ติดต่อกันเป็นบริเวณกว้างครับ เพราะปลาหมอคางดำเนี่ยมันระบาดมาเนี่ยมันก็ยากที่สิกำจัดแล้วก็ควบคุมครับผม พี่มุกกับพี่โรจน์เจ้าของบ่อเพิ่นสาธิตการหว่านแหปลาหมอคางดำให้ผมเบิ่งครับ รอบเดียวเนี่ยมันขึ้นมาบ่ต่ำกว่าสิบยี่สิบตัวเลยครับ นี่คือหว่านเที่ยเดียวเด้อครับครั้งแรกนะครับแต่เบิ่งมันสิหลายปานใด มันหลายจนแบบว่า โอ้โหมันสิกำจัดจั่งใดล่ะครับพี่น้องแต่เบิ่งนะครับเนี่ย มันเต้นแตกแซวๆอยู่ ใกล้ๆริมฝั่งนี่ครับนี่แค่ริมฝั่งริมบ่อเล็กๆนั่นนี่ เบิ่งครับพี่น้องดึงขึ้นมาโอ้โหหลายครับ นี่คือเทียเดียวนะครับนี่ มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ เต็มแหอยู่ครับ จั่งใดสิกินทันจั่งใดสิกำจัดทัน อันนี้พี่มุกหยิบมาให้เบิ่งนี่น่าสิเป็นตัวแม่ครับ ตัวแม่สิตัวใหญ่ๆนะ ไอ้ที่เหลือนี่น่าสิเป็น ตัวน้อยหรือว่าตัวแม่ยังบ่ทันใหญ่ครับ เอ่อ ตัวผู้เนี่ยเพิ่นสิเป็นตัวที่ดูแลไข่เด้อครับเวลาเพิ่นไข่เพิ่นสิคาบไว้ คาบแล้วก็ เก็บไว้ในปากอ๋ออันนี้เป็นลูกเพิ่นครับนี่ลูก ลูกมันสิออกมาจั่งซี้ล่ะเวลามันตกใจมันก็สิคายออกมาครับ ตัวผู้มันสิคาบไข่ไว้แบบนี้ครับเห็นบ่นี่เต็มปากเลย คาบไว้เลยครับนี่ คิดเบิ่งถ้ามันคายออกมาเที่ยนึงแต่ละตัวเนี่ย คือตัวหนึ่งเนี่ย ประมาณยี่สิบกว่ามื้อเนี่ยพอสิวางไข่เที่ยหนึ่งมันหลายอีหลีครับผม นี่ก็ลูกมันเนี่ยติดมาเต็มเลย กุ้งบ่เหลือแล้วเนี่ยกุ้งเหลือตัวเดียวตัวน้อยๆเนี่ยติดแหมาปกติถ้านากุ้งถ้าว่านแหนะมันสิเต็มเลยนะครับเบิ่งแหน่โอ้ยน่าสงสารเพิ่นเนาะ ชาวบ้านบอกกับผมว่าจากที่เพิ่นเคยได้กุ้งขาวกุ้งกุลาดำแล้วก็ปลาพื้นเมืองเนี่ย ตอนเนี้ยมันบ่เหลือเลยครับ เพราะปลาหมอคางดำมามันกินลูกพันธุ์ทุกอย่างเบิดเลยครับ ชาวบ้านก็พยายามป้องกันนะครับเพิ่นก็เอาตะข่าย เอาตะแกรงเนี่ยมากั้นเนี่ยครับแต่ว่ามันก็เป็นลูกตัวน้อยมันก็หลุดเข้ามาได้คือเก่าครับ เพราะว่าปลาแนวนี้มันมาจากธรรมชาติบ่อกุ้งเนี่ยมันต้องถ่ายน้ำตลอดแล้วก็ เอาน้ำจากบ่อธรรมชาติจากคลองธรรมชาติเข้ามาเปลี่ยนน้ำนะครับมันก็มาตามบ่อแนวนั้นแหละที่เนี่ยมันก็คุมยาก มันแพร่ระบาดไว ปลาหมอคางดำเนี่ยเวลาเราจับได้เนี่ยมันสิคายลูกกับคายไข่ออกมาครับ เห็นบ่ครับว่าลูกมันหลายขนาดไหนชาวบ้านแสมดำได้รับความเดือดร้อนเป็นวงกว้างครับ ทุกๆบ่อกุ้งมีปลาหมอคางดำเบิดครับจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวแสมดำครับ พี่น้องเกษตรกรที่เฮ็ดนากุ้งครับขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยดีเด้อครับขอให้รัฐบาลมาช่วยเด้อ